สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ กรรมการปปช.ระบุว่าสามารถสรุปสำนวนคดีการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐได้ภายในเดือนนี้นะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปขอข้อมูลจากทางการจีนค่ะ นายวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงความคืบหน้าคดีระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐกับจีนที่นายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าภายในเดือนนี้จะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ซึ่งจะดำเนินการเฉพาะที่เกี่ยวกับผู้ถูกกล่าวหาหลักให้เสร็จสิ้นก่อนแต่ยังไม่สามารถระบุเวลาได้ว่าสามารถชี้ข้อมูลได้เมื่อใดเนื่องจากมีข้อมูลที่ต้องตรวจสอบมาก ส่วนหลักฐานที่ขอไปยังประเทศจีนยังไม่สามารถเปิดเผยได้และในวันพรุ่งนี้ตนเองจะเดินทางไปจีนเพื่อขอเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงตรวจสอบซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญ ตำรวจคลองลึกร่วมกับทหารพรานสกัดกั้นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จากฝั่งกัมพูชานะคะที่ผู้ประกอบการลักลอบนำปะปนกับสินค้าอื่นๆเข้ามาซุกซ่อนในตลาดโรงเกลือค่ะ พันตำรวจเอกเจนเชิงประทุมสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วร่วมกับร้อยเอกเตชทัศน์เฉลิมจิตผู้บังคับกองร้อยทหารพรานหนึ่งสองศูนย์หกนำกำลังตั้งด่านตรวจค้นรถเข็นบรรทุกเสื้อผ้าที่ผู้ประกอบการทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชานำเข้ามาจำหน่ายในตลาดโรงเกลืออย่างเข้มงวดที่หน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศหรือจุดผ่านด่านหรือจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว หลังสืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำเอาเสื้อผ้าละเมิดลิขสิทธิ์จากฝั่งกัมพูชาเข้ามาซุกซ่อนเพื่อจำหน่ายและส่งต่อให้พ่อค้าคนไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อเก็งกำไร ซึ่งขณะที่กำลังตรวจค้นพบนายวันทิวโสชาวกัมพูชาเข็นรถมาคนเดียวและท่าทางมีพิรุธเมื่อตรวจสอบเอกสารกำกับภาษีสินค้าระบุว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองแต่เมื่อเปิดกระสอบบรรจุเสื้อผ้าดูปรากฏว่าข้างในมีกางเกงละเมิดลิขสิทธิ์ยี่ห้อดัง สองพัน ตัวปะปนมาด้วยเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายวันทิวโสพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะคะศาลสูงฮ่องกงมีคำสั่งให้เปิดพื้นที่การชุมนุมประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในย่านการเงินที่ยืดเยื้อมานานกว่าสองเดือนแล้วค่ะ ศาลสูงของเขตปกครองพิเศษฮ่องกงมีคำสั่งให้ All China Express บริษัทให้บริการเดินรถโดยสารประจำทางในท้องถิ่นรื้อถอนเครื่องกีดขวางของผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยบนถนนในย่าน Admiralty ซึ่งเป็นที่ตั้งที่ทำการรัฐบาลและอยู่ติดกับย่านธุรกิจการเงินเพื่อให้รถโดยสารประจำทางของบริษัทวิ่งรับส่งผู้โดยสารได้โดยทางบริษัทได้ลงประกาศคำสั่งศาลในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นวันนี้และคาดว่าตำรวจราว สามพัน นายจะเริ่มเคลียร์พื้นที่ชุมนุมในวันพฤหัส การประท้วงซึ่งมีนักศึกษาเป็นแกนนำเริ่มขึ้นเมื่อกว่า สอง เดือนก่อนและเคยระดมประชาชนเข้าร่วมการชุมนุมได้มากถึงหลักแสนเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่ปราศจากการแทรกแซงจากจีนในการเลือกตั้งหัวหน้าคณะผู้บริหารของฮ่องกงปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ อย่างไรก็ตามขณะนี้แกนนำเริ่มเสียงแตกโดยบางส่วนต้องการยุติการชุมนุมและกำลังพิจารณาที่จะเปิดการเจรจาเกี่ยวกับแผนปฏิรูปประชาธิปไตยอีกครั้งกับฝ่ายรัฐบาล หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วนะคะกลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน
มาสู่เมืองโคราชนครราช